สวัสดีค่ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันวันนี้ไม่พาเข้าป่าจ้ะแต่จะพามาผัดกระเทียมป่าใส่ปลาหมึกจ้ะนี่ก็มี มีเนี่ยจ้ะ มีหอม มีเห็ดหูหนู แล้วก็มี ผักชีล้อมฝรั่งแล้วก็มีกระเทียมป่าของเราจ้ะแล้วก็ปลาหมึกจ้ะ ก็ไม่มีอะไรมากจ้ะมาเริ่มกันเลยจ้ะ ก็ก็ใส่น้ำมันลงไปจ้ะใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ นี่จ้ะ หอมเราลงไป รออย่างเดียวจ้ะรอให้มันร้อน รอให้มันฉู่มันฉ่า โอ้หรือจะไม่รอก็ได้ แล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยจ้ะ ใส่ปลาหมึกลงไปปลาหมึกตัวเอกของเรา ผัดกระเทียมป่าไปเก็บมาเมื่อวานนี้จ้ะ คนเข้าป่าก็จะผัดใส่ปลาหมึกวันนี้ เราจะใส่อะไรก็ได้จ้ะแต่คนเข้าป่าอยากกินใส่ปลาหมึกผัดกระเทียมป่า มันตัดคาวกันดีจ้ะกระเทียมป่ากับปลาหมึกอะจ้ะ ปลาหมึกตัวหนึ่งจ้ะ เอาเข้าช่องฟิตไว้ เนี่ยจ้ะเห็ดหูหนูเราลวกแล้วจ้ะ ลวกแล้วจ้ะ ก็เอาอะไรใส่มั่ง ไม่ได้ใส่ถุงมือจะทำกินเอง ใส่ลงไปเลยจ้ะอย่างนี้เลยจ้ะไม่ตัด แล้วก็ใส่ ผักชีล้อมเราลงไป ใส่เห็ดหูหนูเราลงไป เนี่ยจ้ะ แล้วก็ปรุงจ้ะปรุงก็ไม่มีอะไรมากตามใจชอบของเราเลยจ้ะ คนเข้าป่าใส่ ใส่สองช้อนจ้ะ สองช้อน แล้วก็น้ำมันหอยอันนี้ก็คือ น้ำมันหอยของเราจ้า ช้อนหน่อยๆ แล้วก็ตัวเอกของเราจ้า หืม ต้องใช้ห่างช้อนละ ห่างช้อนก็ไม่ได้ ใช้ปลายมีดจ้ะ สองปลายมีด สองหรือสามดี สามดีกว่า เพื่อความอร่อยของเรา ไม่มีอะไรจ้ะ โอ้ใส่น้ำนิดหน่อย ใส่น้ำนิดหน่อย กันไม่ให้มัน ใส่น้ำลงไปจ้ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ปิดฝาจ้ะ รอ รอมันเดือด รอมันเดือดจ้ะ รอมันเดือด รอมันเดือด นี่จ้ะ ผัดไปได้ประมาณ เกือบสิบนาทีจ้ะ ก็เปิดดู เปิดดู แล้วก็คนให้มันเข้ากันหน่อยหนึ่งจ้ะ แล้วก็ชิมรสชาติจ้ะ ชิมรสชาติ ชิมไหนชิมรสชาติก่อน ขอชิมก่อนจ้ะ อืม อร่อยแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ผัดเห็ด ผัดกระเทียมป่า เห็ดหูหนู ใส่ปลาหมึกของเราจ้า กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้า โอเคจ้า คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอสวัสดี เอ่อ ขอฝาก เอฟ ซี กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะดูคลิปใหม่ๆของคนเข้าป่าไปด้วยกันด้วยจ้า คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจของ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปของคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ ผิดพลาดประการใดคนเข้าป่าก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจ้ะ นี่จ้ะ ลองทำกินดูนะจ๊ะ ใครชอบกระเทียมป่าจ้ะ ก็คนเข้าป่าก็ขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจ้า สวัสดีจ้า เจอกันคลิปใหม่จ้า